ครับกับซีซั่นท่าน TH นะครับ วันนี้ก็อยู่ในแบบ Kaiju Paradise นะครับ ก็ต้องที่ห่างหายไปนานฮะเพราะว่าผมไม่มีคอนเทนต์ในการลงด้วย แล้วก็ติดต่อภาคสนามด้วยก็เลยไม่มีเวลาลงคลิปนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นก็จะบอกถึงอัปเดตนะครับ ก็เป็นอัปเดตที่จะมีตัวละครสองตัวนะฮะที่ให้ทักษะเพิ่มเติมนะก็จะมีในทางของ Ghost Fox นะครับก็คือจะเป็น ability นะฮะผมจะอธิบายไปด้วยนะฮะก็ถ้าไทยจะดู set game setting นะฮะจะเห็นได้ว่าจะมี ability key นะทางฝั่งของคอมพิวเตอร์นะฮะก็จะผมก็สุกเซตไว้เป็นปุ่ม Q นะฮะซึ่งหลักการใช้ ability ก็คือต้องถือ attack หรือ grab ไว้ มันก็จะมีแถบอันนี้ขึ้นมานะฮะซึ่งเมื่อเรากดไปปุ๊บก็จะเป็นการ dash อย่างนี้นะฮะก็มันก็จะ dash ได้ค่อนข้างไกลอยู่พอตัวอย่างนี้นะ ก็จะสามารถทะลุผ่านพวกประตูพวกนี้ได้นะฮะแต่ว่าถ้าผ่านกำแพงแบบไปอีกห้องนึงอะไรพวกนี้จะทำไม่ได้นะ เช่นถ้ามีประตูตรงนี้แต่กำแพงตรงนี้มันไปอีกห้องนึงได้ก็จริงแต่มันจะ dash ไปไม่ได้นะ ก็คือจะ dash พวกตรงประตูได้เท่านั้น แบบนี้นะปึ๊บเห็นไหมสามารถผ่านประตูได้ ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็แต่ก็ ability แล้วก็เดี๋ยวมาทางด้านทักษะอีกอย่างหนึ่งของการของ dash มากดีกว่า เดี๋ยวผมขอ spawn dummy ก่อนนะฮะโอเค ผมจะคุณลงก่อนมา ก็ทักษะที่สองก็คือเมื่อเรากด dash ใช่ไหมล่ะ ก็จะท่ากัน stun ชั่วคราวนะ แต่เมื่อกี้เหมือนจะเดินชนให้ เมื่อกี้ชนสปิลเลย เอามาอ่ะคือมัน dash คือมันสามารถได้ผ่านได้ แล้วก็ติด stun ด้วย แต่ว่ารู้สึกว่ามันอะไรกันดิก็คือมันได้ผ่านได้ แล้วก็เมื่อโดนการ dash คือจะติด stun ชั่วคราวเนี่ยปะ stun แต่ว่าอันแต่ว่านี่มัน dummy นะ ก็เลยอาจจะชน แต่ความจริงมันไม่ชนนะ ก็คือมันจะผ่านแบบผ่านไปเลยนะ อุ้ยทะลุ ก็คือเรียกว่าตัวนี้ค่อนข้างจะเหมาะกับการจุกในพวกถ้าเกิดจะอัปเดตมาเนี่ยคือเรียกว่าตัวนี้จะเหมาะกับการจุกในตอนไฟเปิดนะ เพราะเนื่องจากไฟปิดแล้วอ่ะก็จะพวกประตูมันก็จะพลังงานก็จะออกด้วย เพราะฉะนั้น มันจะเลยไม่ค่อยได้ประโยชน์เท่าไหร่ ก็คือพวกประตูบางประตูที่มันใช้งานไม่ได้อ่ะเช่นพวกประตูเลื่อนอ่ะจูไม่ค่อยได้ แต่พวกประตูเนี่ยอาจจะจูได้บ้างอยู่ในพวกแบบ power out อะไรพวกนี้ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเขาทำให้การที่เราแดดไปปุ๊บแล้วมันทำให้เราวิ่งช้าลงชั่วคราวอ่ะทำให้เราไม่สามารถจุกได้นะ ก็ เห็นปะมันจะเดินช้าชั่วคราว ผมลองวัดเวลาแล้วว่าถ้าวิ่งไปถึงจุดหนึ่งอ่ะกับแดชไปแล้วค่อยวิ่งไปถึงจุดหนึ่งอ่ะคือเวลาจะเท่ากันนะ ก็คือไม่สามารถเอาไว้จู้แบบหนีโดยตรงได้ คือจะมีประโยชน์ก็พวกสิ่งกีดขวางอะไรพวกนี้ หรือแบบที่ที่จู้ดีๆคือตรงนี้เลย เพราะว่าเนื่องจากสามารถเปิดประตูแค่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งไง ก็เราสามารถแดชผ่านไปอย่างนี้ได้เลย อืม ก็คลิปอาจจะกระตุกๆเล็กน้อยนะ ก็ด้วยความที่ไม่ได้อัดนานด้วยแหละครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ ability ก็ถือว่าค่อนข้างดี ตอนนี้กลายเป็นสายจูไปแล้วตอนนี้ เนื่องจากว่าสามารถแดชผ่านได้ทันที นี้ เห็นปะ เดี๋ยวเราไปตัวต่อไปกันเลยดีกว่ามานะ มา เดี๋ยวเราไปตัวต่อไปกันนะฮะ ก็คือเป็นตัวชุดนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผม ซึ่งตัวเนี้ยก็จะกลายเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่น่าจะทำให้ฝั่งมนุษย์เริ่มเล่นยากขึ้นนะ เดี๋ยวทำอย่างนี้ก่อน แล้วก็นี่นะ ให้ใส่ชุด แล้วก็เอาให้เลือกหมดเลย ประมาณนี้ ก็คือตัวนี้นะฮะ ก็คือตอนนี้ตัวนี้จากที่มันจะสามารถทำได้แค่ Attack Grab อะ เมื่อเราใส่ชุดนี้ซ้ำอีกครั้งอะ ก็จะสามารถถืออาวุธได้หลายๆอย่างเลย แต่บางอาวุธจะถือไม่ได้นะ เช่นพวกค้อนพวกเนี้ย เขาก็จะบอกว่าแบบมันหนักเกินไปที่จะถือได้ ก็ผมไปลองสำรวจมาถือของทุกอย่างแล้ว ของที่ถือไม่ได้จะมีอยู่แค่ประมาณสามอย่างเท่านั้น หนึ่งเลยคือค้อน สองคือยาฮิว ฮิวจะถือไม่ได้นะ แต่ว่าถ้าอยาก ถ้าอยากได้ของฮิวอย่างนึงก็จะเป็นพวกตู้น้ำอัดลมอ่ะ ซึ่งสามารถถือได้นะ แล้วก็ฮิวได้เช่นกัน อย่างเนี้ยปะ คือนี่มีอันฮิวใช่ไหมล่ะ อ่า แล้วก็ถือไม่ได้เช่นกันเห็นปะ มันบอกว่าถือไม่ได้ อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ถือไม่ได้เลยก็คือขวานนะฮะ ขวานไม่สามารถถือได้ ก็จะมีสามอย่างนี้หลักๆที่ถือไม่ได้นะ ที่เหลือจะถือได้หมด แต่ว่าจะมีเงื่อนไขอย่างนึงก็คือ จะสามารถถือได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น ก็คือตราบใดที่เรายังทำอุปกรณ์ไม่พังอ่ะ ก็มันก็จะไม่สามารถถืออื่นได้ อย่างเช่นเนี่ยผมถือไม้แบตนะ นี่ปะ ถือไม้แบตได้ แล้วก็สามารถแบบตีพวกนี้เนี่ยเหมือนปกติเลย แต่ว่าเราจะไม่สามารถตีทางฝั่งผู้ติดเชื้อได้นะฮะ แล้วก็เราสามารถเอาไปตบทำได้ เห็นปะ ผมสามารถตบทำมาตบทำมีได้ จริงๆต้องตบเรียกว่าตบฝั่งมนุษย์ได้เลยดีกว่า จริงๆปกติดามี่ก็ตบได้แล้ว <laughs> ทำไปเถอะ ก็ถือว่าแบบ เหมือนเหมือนเป็น ตัวจุดอันนี้แหละ จุดจุดพีคอย่างหนึ่งแหละ แต่ว่าที่ผมเห็นว่ามันโกงจริงๆคือก้อนอิฐที่สามารถถือได้ เพราะว่าด้วยความที่ว่าก้อนอิฐจะสามารถเคลี้ยงได้และทำให้ติดสตันอ่ะ นี่เป็นอะไรที่โกงมาก เนี่ยพอสมมตินะผมเป็นไม้แบตผมจะไม่สามารถถือของอย่างอื่นได้เห็นปะ ไม่สามารถถือของอย่างอื่นได้ ก็คือคุณต้องทำให้ไม้แบตนี้พังก่อน เป็นในผลเดียวนั้น แล้วก็แน่นอนว่าถ้าถามว่าแบบเนี่ยถ้าถือของได้แล้วอ่ะยังซื้อของได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะ เพราะนั้นพวกเคียวหรือแบบ เลื่อยอะไรพวกเนี้ยที่มาใหม่อ่ะก็จะก็บอกได้เลยว่ามันถือไม่ได้แน่นอน เพราะไม่สามารถซื้อได้นั่นเอง ประมาณนี้ จะถือว่าตัวนี้สามารถถือได้หลายอย่างนะ ก็จะมีไม้แบต คาตานะ โครบาร์ ก้อนอิฐนะพวกนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันถือไม่ได้แน่นอนอ่ะ อยู่แล้วก็คือพวกอาหาร ไม่สามารถถือได้ นี่ผมมีของอยู่เนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งให้ดูแล้วกัน อ่ะถือไม่ได้ปะ พวกของพวกอาหาร แล้วก็อาวุธหนักๆอย่างเช่นค้อนหรือขวานน่ะจะถือไม่ได้ แล้วก็ยาฮิวพวกเน็ตที่จะถือไม่ได้ แต่ว่าโคก็ถือได้อยู่ ก็คือถือว่ามันกลายเป็น support ดีๆนี่เองตัวเนี้ย หรือจะเป็นสายนักล่าก็ยังได้ เพราะว่าของพวกนี้มัน ก็คือนั่นแหละนะ อืม ก็ด้วยความผมก็ไปลองมาเยอะแหละเออ ซึ่งบอกเลยว่าน่าจะ นั่นแหละ ความโกงของมันด้วยแหละมา ก็เดี๋ยวมาถึงช่วงท้ายคลิปกันนะฮะ ก็ผมจะมาสอนทำอันนี้นะฮะ สอนทำตัวละครเราเป็นลูกหมาโดยที่ตัวละครเราไม่เปลี่ยนนะฮะ ก็คือเดี๋ยวร่างแบบนี้ไปเลย แบบนี้นะฮะ ผมไปเจอคลิปมา นี่ก็คืออยู่ในร่างแบบเนี้ยแล้วเราเป็นหมาเลย ก็คืออย่างแรกก็ ให้ดูตามผมนะฮะ คำสั่งเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนะฮะ ก็ก็แล้วก็มาลองวางดูนะฮะ นี่ฮะ อันแรกก็จะเป็นคำสั่งนี้นะฮะ ก็คือเป็นอย่างนี้ แล้วกด enter ไป ก็คือเราจะเหมือนติดเชื้อ แต่ว่าร่างกายจะไม่เปลี่ยนนะฮะ แต่ปัญหาคือเราจะเดินไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ก็ให้เราอันนี้ไป ให้เราพิมพ์อันนี้ต่อนะฮะ อันนี้นะฮะ และทางด้านบนนี้นะฮะ ก็คือล้ม ก็คือล้มตัวไปก่อนหนึ่งรอบ หลังจากนั้นก็ให้เราเปลี่ยน size me นะฮะ อย่างนี้ เปลี่ยนไซส์มีขนาดเท่าเดิมนะ อย่างนี้ ให้มันเป็นอย่างนี้นะ ให้หน้าจอซูมออกเล็กน้อย หลังจากนั้นก็ให้เรา เล่นดอยอีกรอบนะฮะ ให้เราลุก อ่ะ เรียบร้อย แล้วตอนนี้เราก็สามารถเดินได้แล้ว แต่ว่าข้อเสียคือเราจะไม่มีพวกแบบขี่ หรือแบบกัดอะไรพวกนี้จะไม่มีนะฮะ แต่ก็เป็นอะไรที่น่ารักดี ตอนเนี้ยเราเป็น เนี่ย เราก็แต่งแบบนี้แล้วก็แบบเดินไปเลย แต่คือสามารถแค่เซอร์วีเท่านั้นนะ ก็เป็นอะไรที่เจ๋งดี เนี่ย แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราติดเชื้อแล้ว ก็คือเราจะไม่ตัวพวกนี้จะไม่เป็นไรนะฮะ แล้วก็เราจะเข้า safe zone ไม่ได้ด้วย เพราะเป็น bug อะไรที่เจ๋งดี ซึ่งผมก็ลองตัวอื่นแล้ว ก็คือพวกตระกูล slimepup อะ คือมันได้หมดเลย ตัวใหญ่ได้ แต่ว่าพวกตัวอื่นอ่ะ ก็คือจริงๆผมไม่ได้ลองหรอก แต่ผมก็คิดว่ามันไม่ค่อยเห็นผล เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันยืนค่อนข้างเหมือนกันหมด แล้วก็พวกตระกูลที่มันแบบของอ่ะ เช่นหมวกหรือแบบหูฟังพวกเนี้ยก็ใช้ไม่ได้นะ เพราะว่ามันถือว่าดีเลย์ช้าไป ก็มาเนี่ย ส่วนถ้าคุณหรือคุณจะใส่เป็นดราก้อนก็ได้ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูแล้วกัน ว่าถ้าเราใส่เป็นดราก้อนจะเป็นยังไง slimepup dragon มา เราต้องออก safe zone ด้วย เพราะมันอันนี้ มา แล้วเราเปลี่ยนตรง slimepup เพิ่มคำว่า dragon ไป ยังใช้ได้เหมือนกันนะ ซึ่งตัวใหญ่จริงๆก็ใช้ได้เหมือนกันแหละ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยต่างจากคนไง เนี่ยปะ เราก็จะเหมือนบินได้ เนี่ย แล้วเราก็เหมือนเดิมเลยก็คือ ทำให้ล้มออกหนึ่งรอบ หลังจากนั้นก็ให้เราเปลี่ยนไซส์เป็นหนึ่ง อย่างนี้ หลังจากนั้นก็ให้ลุก เนี่ย แล้วเราขยับได้ ใช่ปะ แต่ว่าข้อเสียของในดราก้อนเนี่ยคือ มันจะนี้ มันจะ มันจะไม่สามารถเปิดประตูได้ ผมลองแล้ว มันเปิดไปดูไม่ได้เฉยเลย แต่ก็เป็นที่แบบน่ากลัวดี อารมณ์เหมือนแบบ I am a god กูลอยได้ ประมาณนั้น เบรกไม่กระพือด้วย เอ้ย สุดยอด แล้วก็แน่นอนว่าในเราเนี้ยคือไม่สามารถถืออุปกรณ์ได้นะ ใช่ปะ คือมันก็จะเหมือนเราเป็นผู้ติดเชื้อตัวหนึ่งแหละ เชื้อก็เลยไม่สามารถถืออะไรได้ มันตีพิษ ก็ไปลองใช้กันดูนะ ก็เป็นแบบที่น่ารักกันดี ลองไปทำในเซอร์บีดูนะฮะ ก็ใส่แค่นี้ไปแล้ว